บอกเซาเกตโอ้ชีเวลนี่จริงสภาพกับเชลซีไม่ได้ดีนะ
อาใช
ต้องเอามาติดอีก
่ๆหลายคนก็ฟอร์มไม่ดีแรชฟอร์ดอย่างเงี้ย โอ้โฮแล้วแรชฟอร์ดลงมาก็โอ้โฮแต่แกก็ต้องยอมรับนะแกก็เล่นเหมือนกับที่แกเล่นให้กับแมนยูเลยนะ
ครับ มีหลายไฮไลท์เลยครับโทนี่โครสกลับมาติดทีมชาติ7วิเปิดให้ฟลอเรียนเวียตยิง
อืม อาใช่อาประตู
มันมีกระแสข่าวอย่างนี้พี่อู๋บอกว่านอยเออร์เนี่ยตอนแรกถอนตัวเพราะอาการบาดเจ็บ
อืมครับ อืม เออ
ทีนี้ข่าวมันก็กระพือออกมาว่าพอรู้ว่าตัวเองเป็นสำรองถอนตัว
อืม drop ลงไปบ้างแล้ว
ถ้าให้เลือกเอาใครเอาแค่2 option ที่ตอนนี้แตร์สเตเกนกับนอยเออร์ อ่ะฟีฟ่าวีคครับ
ครับอือฮึ
โอ้โห อังกฤษบราซิล
โอ้โฮเกมคู่บิ๊กแมตช์เพียบเลย
เยอรมนี ฝรั่งเศส
เออฝรั่งเศสเยอรมันอย่างงี้อืม
เราเอาที่คู่นี้ก่อนแล้วกัน
ครับอือฮึ
แซมบ้าเจอกับสิงโตคำราม
เออ
เป็นไงครับ
คน คนก็บ่นกันเยอะว่า
อังกฤษแพ้
เซาธ์เกตก็ประมาณนี้มั้ง
เหรอ
แล้วผมว่าก็โดนเยอะอยู่นะ นะหลายคนก็บ่นบอกว่าโอ้โฮจริงๆตัวบราซิลชุดเนี้ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไรใช่ไหม แล้วตัวอังกฤษโอ้โฮดูดีกว่าเยอะนะหลายคนเคยบอกโอ้โฮอังกฤษมันจัดได้ตั้งหลายชุดแต่พอ
ครับ
เอาเข้าจริงผมว่า ตัวจริงกับตัวสำรองมันต่างกันเยอะเหมือนกันนะ
อ่ะ มีชุดอันดับมีชุดที่1หรือยังก่อน
อืม เออใช่ <chuckles> ใช่
ถูกป่ะกองหลังก็มีปัญหาจอห์นสโตนคู่กับแม็กควายนี่เห็นชัดเลย
ครับ อาใช่
โดนเจาะ เวลาเปิดโดนเปิดข้ามหัวนี่คือวิ่งลงไม่ทันเลยนะ
เหมือนกลายเป็นช้าทั้งคู่
ช้านะ
นะเหมือนกลายเป็นช้าทั้งคู่
จอห์นสโตนดูเหมือนจะชินกับการเป็น
เออผมว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยไหม
เซนเตอร์ที่มาเป็นกองกลางแล้วไหม
อืมก็อาจจะต้อง
ใช่ไหมครับ
ถ้าคิดว่า Southgate จะใช้นะผมว่าอาจจะต้องให้เขาเล่นเซนเตอร์มากกว่านี้สักหลายๆนัดหน่อยอะเพราะเหมือนผมคิดเหมือนคุณป๊อปอะเหมือนพอแกไปเล่นแล้วบอลเป๊ปมันบอลระบบใช่ไหม
ใช่
แล้วพอมันเล่นแล้วมันจะซึมซับจนแบบมันชินอะแล้วพอมาเล่นรู้เลยว่าเออขึ้นสูงแล้วจังหวะจะเข้าเหมือนคิดก่อนอะช้าแล้วทำให้จังหวะมันเสียไปหลายจังหวะเหมือนกันนะ
ลอยสูงมากเลยฮะ คือไปด้วยกันไม่ได้เลยนะทั้งแม็กควายแล้วก็
อืม
ทางฝั่งของจอห์นสโตนนะครับแล้วตอนหลัง
ครับอืม
ทั้งคายวอลเกอร์เองแล้วก็แม็กควายเองมีปัญหาการบาดเจ็บนะ
อาใช่พอเจ็บทั้งคู่ไปคราวนี้
เจ้าแรกแฮมสตริงกระตุก
เอวังเลย <chuckles> โอ้โฮแล้วคอนซ่าที่ลงมาผมว่าถ้าเป็นตัวแทนเซนเตอร์ยังโอเคนะแต่พอเป็นทางขวาแล้วก็โอ้โฮก็
<laughs> แต่เล่นแบ็คขวา
ไปนึกถึงกรณีของไอ้เจ้าไอ้นี่เหมือนกันเนาะไอ้เบนไวท์ที่ทะเลาะกันน่ะ
ครับ
ไม่งั้นน่าจะได้ลงมาทางขวาแล้ว
ได้ลงแน่ๆเพราะตำแหน่งเขาเลยแล้วก็เบนชีเวลโอ้โหเลอะเทอะมากเลยอะ
เออใช่ครับ อืม
เล่นเหมือนไม่ได้เล่นบอล
ผมว่าสงสัยเขาเจ็บเยอะมั้ง
โอ้
เนาะเพราะช่วงหลังแกเจ็บเยอะอะ
คนก็ด่า บอกเซาเกตโอ้ชีเวลนี่จริงสภาพกับเชลซีไม่ได้ดีนะ
อาใช
ต้องเอามาติดอีก
่ๆหลายคนก็ฟอร์มไม่ดีแรชฟอร์ดอย่างเงี้ย โอ้โฮแล้วแรชฟอร์ดลงมาก็โอ้โฮแต่แกก็ต้องยอมรับนะแกก็เล่นเหมือนกับที่แกเล่นให้กับแมนยูเลยนะ
ครับ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
ฟอร์มยังไงก็ฟอร์มเหมือนเดิม
<laughs> กองหลังก็มีปัญหากองกลางเนี่ย
ครับอืม
จากตั้งแต่ผ่านบอลโลกมาเล่นยูโรมันคือคาวินฟิลิปกับเดคันไรซ์
ครับอืม
รอบนี้คาวินฟิลิปไม่ไหวแล้วโดนถอดออกไปเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์
อาใช่เพราะพังไปแล้ว อืม
ก็เห็นอีกว่าแบกโดยจูดเบลลิงแฮม
อืม อืม
มีปัญหาแน่นอนนะยูโร 2024 ครั้งนี้
ใช่ๆแล้วเรายิ่งเห็น เคนไม่ได้เล่นด้วยใช่ไหมซาก้าไม่ได้ลงทางขวาอีก
อืม อืม
แล้วมันดูเห็นแผลเยอะนะผมว่าเห็นแผลเยอะเหมือนกันนะ
จูดแบก
ใช่กลายเป็นจูดแบกแล้วจูดเล่นไม่ดีไปด้วยอีกคนนึงเพราะว่า
อืม
เหมือนคิดอะไรไม่ออกแล้วก็ยัดไปที่จูดอ่ะให้จูดพาบอลแล้วผมว่ากลายเป็นพอจูดพาบอลไปคนเดียวแล้วมันเลยไม่ได้เล่นเป็นทีมอะนะ
ใช่ โดนดักนะ อืมมีปัญหาเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของ
ครับ ใช่ใช่
สิงโตคำราม
หลายตำแหน่งเลย
ใช่ครับทีนี้มาที่แซมบ้าบราซิลบ้าง
ครับผม
กองกลางเนี่ยใช้บูโน่กีมาไล
โหเล่นดีมาก
โอ้มันดุมากเลยนะ
บูโน่กิมาไลปาเกต้าโอ้โห
ปาเกต้าฟิตชิบเป่ง
สุดยอด
มันฟิตมาก
คือวิ่งเหมือนคน เหมือนอารมณ์แบบ แอบใส่ไอ้ power bank อะ
<laughs> แล้วพี่อูเห็นไหม
<laughs> แบตหมดแล้วมี power bank อยู่
ว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นบราซิลที่เล่นในยุโรป
ใช่ใช่ใช่
พอเวลามาเจอ
<coughs>
พละกำลังมันไม่แพ้เลยนะ
จริงจริง
สมัยก่อนบราซิลมันจะต้องแบบลีลาดีแต่มันไม่ฟิต
ใช่ลีลาดีแต่ว่าไม่เท่าไหร่แต่นี่เล่นเผลอๆจะฟิตกว่าตัวอังกฤษอีก <chuckles> แต่ละคนไม่มีหมดเลยนะโรดิโก้วินิซิอุส
โอ้ตัวมันดีมาก ใช่ เฮ้ยสามตัวบอล
แล้วก็เป็นพวกที่เล่นอยู่ในยุโรปแบบที่พี่ป๊อปบอกอ่ะเออ
เร็วๆหมด มีไอ้ราฟินญาอีกตัว
ครับอืม
ถูกไหม
ใช่
ทีนี้บราซิลเองเนี่ยเจอโค้ชหรือยังหลังจากที่อันเชลติ พลิกล็อกต่อสัญญากับมาดริดต่อ
อืมก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
อืม
โค้ชเนี่ยก็โอเคอยู่นะโค้ชใหม่นั้นดูดีนะ
เออ
ผมว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะมันดูมีทรงนะ
ครับ
นักเตะหลายๆคนแม้กระทั่งแนวรับที่มันเป็นชุดแบบ มีดานิโลที่เราคุ้นหูนะ
อืม
นอกนั้นก็เป็นพวกตัวใหม่นะ
ครับ
แม้กระทั่งไอ้เจ้าเอนดิกยังมายิงได้เลยใช่ไหม
อายุ 17ปี
เออผมว่าผม
โก นี่มือ3นะแต่ก็เซตบอลใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ
อืม ใช่ใช่ใช่ผมเรียกว่าเหมือนชุดเนี้ยดูมีทรงดี
ครับ
ก็ไม่แน่นะอาจจะได้ ไอ้เจ้าโค้ชคนนี้ไปเลยก็ได้
เออ
เนอะไม่แน่เหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องอีกสักหลายๆนัดหน่อยเพราะบางทีมันโค้ชมาใหม่ๆบางทีมัน
ครับ แมตช์เดียวไง
อาจจะเล่นดีไม่กี่เกมอะนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นบราซิลจะไปลุยโคปาอเมริกา
ครับอือฮึ
ส่วนทีมชาติอังกฤษก็ยูโร 2024
ใช่ใช่
นะครับอ่ะทีนี้
ในฐานะเต็งหนึ่งด้วยนี่ใช่ไหมแกเป็นเต็งหนึ่งสองป่ะ
เฮ้ยเต็งหนึ่งเลยเหรอ
เต็งหนึ่งน่าจะเป
สภาพ็
นฝรั่งเศสอยู่มั้งแต่แกน่าจะเต็งต้นๆแหละ
น่าจะฝรั่งเศส
เพราะตัวแก
<laughs> สภาพ ดูนัดนี้ไม่น่าเหลือเลย
มีแต่ตัวดังๆเยอะไงอืม
อ่ะทีนี้ไปที่ฝรั่งเศสกับเยอรมนีกันบ้าง
ครับผม
โอ้โหมีหลายไฮไลท์เลยครับโทนี่โครสกลับมาติดทีมชาติ7วิเปิดให้ฟอร์เรนเวียตยิง
อืม ใช่โอ้โฮแล้ว <tsk>
โหดมาก
ก็เห็นแล้วก็ ผมว่าเหมือนนาเกลมันแก้ปัญหามาได้เนาะอย่างแบ็กขวาเนี่ยคิมมิชจบแล้ว
เออ
แต่เพราะก่อนหน้านี้เอ๊ะใครจะเล่นแบ็กตอนนี้ผมว่าก็เหลือแต่ซ้ายเนี่ยแหละ แล้วแต่มิทเทิลสตัดมันก็โอเคในระดับหนึ่ง
อืม
ที่เหลือก็เป็นพวกไอ้เจ้าโกเส้นใช่ไหมแล้วก็เป็นเดบิดลอม
อืม อืม
ซึ่งเป็นคล้ายๆกันพวกสาย
ไลป์ซิก
cross นะสาย cross บอลเข้าไปส่วนตำแหน่งอื่นๆผมว่ากูโดกันมาช่วยกับโครสนะอันดิชเนี้ย
สายเปิด กลางหน้าจบโรเบิร์ตอันดิช
แล้วก็ไอ้สองโอ้โหไอ้สองดาวรุ่งนะไอ้เจ้ามูเซียล่ากับเวียตไม่ต้องพูดถึง
เหลือแค่กองหน้า
ผมว่าเหลือใช่ใช่หลายคนก็มองว่าเนี่ยเหลือหน้าเป้าเพราะว่าผมว่าพาแวตมันก็ในระดับหนึ่งแต่บางทีมันก็ต้องมีหน้าเป้าบ้าง
เป้า เมื่อกี้แอบถามโลธามาเตอุสมานั่งในสตูดิโอของเรานี่นั่งเก้าอี้ตัวเดียวกับมาเตอุสเลยนะเนี่ย
อืม ครับ ครับอือฮึเนี่ยผมเก็บตังค์ให้อยู่เนี่ย ขายเก้าอี้ก็
ทำตั้งลงอ๋อ
เออ
จะขายเก้าอี้ตัวนี้
แต่ตะกี้มาที่อุดเกือบแล้วนะเกือบโดนแจ้งความแล้วนะ
เก้าอี้โรทามาติอุส เหรอ
ขโมยโทรศัพท์ป๊อป
หาโทรศัพท์ไม่เจอ
เห็นน้อง ฉกโทรศัพท์ป๊อปไป
นึกว่ามาเตอุสขโมยไปแล้วเมื่อกี้แอบถามแล้วมาเตอุสบอกเนี่ยเขาบอกกองหน้าเยอรมันไม่มีไม่ได้แชมป์หรอกมาเตอุสบอก
อืม เออ
ไอ้พวกนี้พูดแต่แสดงก็ไม่อยากเจอเยอรมันกลัว
แต่เขาเสียวอะไม่ผมว่ามันมีคือฮาแวร์ตมันก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ว่ามันเหมือนมันมีแก๊กเดียวไงใช่ไหมมันจับง่ายอะเออบางทีมันต้องมีแบบ
อุนดาบเหรอ
แต่อุนดาฟก็ยังไม่ได้ลองใช่ไหม
เออ
ก็น่าลองอุนดาฟอะผมว่าก็น่าลองเพราะว่าอย่างฟุกคึกก็ เราก็เห็นกันแล้วอะมันก็ประมาณนี้
ได้ประมาณนี้
จะไปรุ่นเล็กใหญ่มูโกโก้ช่วงหลังก็หนักกับดอร์ทมุนด์ยังไม่ได้ลงเลย ก็มองไม่เห็นใครแล้วเนาะ
ใช่
ก็ต้องอุนดาฟอะผมว่าน่าลองสุดละ
คือถ้าเยอรมันไม่มาหลังกาเอ้ยเราลืมประเด็นโก
อ่ะประตู
มันมีกระแสข่าวอย่างนี้พี่อู๋บอกว่านอยเออร์เนี่ยตอนแรกถอนตัวเพราะอาการบาดเจ็บ
ครับ อืม เออ
ทีนี้ข่าวมันก็กระพือออกมาว่าพอรู้ว่าตัวเองเป็นสำรองถอนตัว
อืม
ให้แต่สเตเกนเป็นมือหนึ่ง
อืม แต่เยอรมันผมไม่ติดนะ เพราะผมว่าเยอรมัน เป็นที่รวมพวกประตูที่แบบ จะเอาใครจับฉลากเอาก็ได้มีเควินทราฟมีไอ้โอ้โหไอ้โอเลเวอร์บาวมันพวกเนี้ยเพียบอะผมว่าไม่น่าซีเรียสเพราะช่วงหลังผมว่า
โคตรเทพอยู่แล้ว
นอยเออร์เองก็มันก็เรื่องของตามอายุแล้วก็สภาพนะมันก็มี drop ลงไปบ้างแหละ
ถ้าให้เลือกเอาใครเอาแค่2 option ที่ตอนนี้แต่สเตเกนกับนอยเออร์
ถ้าทัวร์นาเมนต์ลึกๆนะถ้านอยเออร์ยังเล่นอยู่นะผมก็ต้องเลือกนอยเออร์ก่อนเพราะว่ายังไงก็ประสบการณ์นะ
อยากเอานอยเออร์อยู่โอ้ ย
ยังมีเรื่องของลูกประสบการณ์
ซีดแต่สเตเกนนี่คือแบบบ่นมา 3-4 ปีแล้วมั้งบอกยังไงผมก็ไม่ได้ลงสักที
ใช่ใช่
แล้วนั่นนี่มันเซฟมากเลยนะ
แต่ถ้าเกิด แต่ผมอารมณ์แบบไม่ติดนะถ้าจะเอาเทเก้น
อ๋อ ก็ได้
ก็ได้เพราะว่าจริงๆผมว่ามันแทบไม่ห่างกันแล้วตอนนี้มันนิดเดียวอะ
ครับ
อารมณ์เหมือนถ้าใครนึกออก เหมือนยุค บุฟฟอนกับตอโดอะ
อืม
น่ะเอาใครก็ได้
อืม
ลงไปเถอะ
อืม
พอกันผมว่ามันไม่ได้แบบแบกอะไรกันขนาดนั้นนะครับ
นี่เป็นประเด็นสำคัญมากนะครับคุณผู้ชมคิดว่าเลือกใครเพราะมันไม่ใช่เป็นบอล ลีกมันเป็นบอลทัวร์นาเมนต์จะให้มาสลับกันลงก็ไม่ได้
ใช่ ใช่แล้วทัวร์นาเมนต์สำคัญที่ใช่ไหมเป็นเจ้าภาพรอบนี้มันต้องคือมันโดนล็อกมาแล้วว่าคุณต้องแชมป์อ่ะ
มันเก่งทั้งคู่ไง ใช่ โอ้โห คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาขอฝรั่งเศสนิดนึงฝรั่งเศสเองใช้3ข้างหน้ามากุสตูรามเอ็มบัปเป้แล้วก็
ครับ ใช่ เดมเบเล่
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 เป็นไงฮะ
ผมว่า มันก็น่ากลัวแต่ยกเว้นหลัง หลังนี่โอ้โหยังเป็นอูปากับปาวาเพราะเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นอย่างพวกซาลิบาอะไรดีกว่านะ
ปาเมกาโน่
ไม่รู้ทำไมแกชอบอูปา
ก็รอก่อนซาลิบายไหม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าฝรั่งเศสมันกักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม
หรืออาจจะแบบอยากลองระบบหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันบอลอุ่นเครื่องอะนะ
อืม
ไอเราก็เสียวๆอยู่เหมือนกันแต่ฝรั่งเศสก็เหมือนแพ้ทางเยอรมันอยู่ไกลๆเนอะ
ครับ
เพราะเยอรมัน
เจอกันชอบแพ้ไง
ต้องเจออิตาลีกลัวเหลือเกินในทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ย
และไอ้นี่มัน7 นาทียิงเข้าเลยไงมันก็เล่นยากขึ้นเนี่ย
ใช่ใช่ เวียด เปิดตั้งงามเลยอ่ะอืม
ใช่ นะครับอ่ะนี่ครับฟุตบอลฟีฟ่าวีคนะฮะก่อนที่จะไปเล่นยูโร 2024 นะครับอังกฤษ
ครับ
แพ้บราซิลแล้วก็เยอรมนีชนะฝรั่งเศส
อืม ครับผมอืม
อีกหลากหลายประเด็นเลยคุณผู้ชมมองยังไงนอยเออร์หรือว่าแตร์สเตเกน
อืม
นะครับกองกลางอังกฤษควรเอาใครคู่ดิแคนไรท์
ใช่ใช่ตอนนี้เครื่องหมายคำถามอยู่
จอห์นสโตน แม็กไกวไหวไหม
เออจะเอาสโตนกลับมาเล่นไอ้มิดฟิลด์ไหมเออ
กองกลางไหม นะครับอ่ะส่งคอมเมนต์เข้ามาเลยครับ